มาอัปเดตความคืบหน้าของกองละครลมพัดผ่านดาวกันค่ะ ตอนนี้ถ่ายทำกันไปได้เกินครึ่งแล้ว บรรยากาศในกองถ่ายบอกเลยว่าเป็นกันเองสุดๆ อย่างวันนี้ผู้จัดสุดหล่อและควบบทบาทการเป็นนักแสดงอย่างติ๊กเจษฎาภรณ์มาเข้าฉากด้วย ซึ่งเป็นคิวที่ติ๊กต้องเข้าฉากแบบแน่นๆรัวๆ ต่างจากสองคนนี้พระเอกตัวตึงเข้มหัสวีและสาวแบมแบมณสมนวันนี้ไม่ใช่วันของพวกเขาค่ะ มาแค่คนละ 2-3 ฉากแล้วก็กลับ งานนี้พี่ติ๊กเลยขอแซวรุ่นน้องกันหน่อย
สวัสดีค่ะแบม
ค่ะ
วันนี้แบมมาทำอะไรคะ
หนูเป็นสาย support เพื่อนค่ะอุ๊ย <laughs> เสียงหาย
คือก็จริงๆแล้วแบมเขาก็มีบทบาทพอสมควรนะครับพอดีว่าที่วันนี้ทางช่อง 7ผู้สื่อข่าวมาในวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าแบมจะนิ่งๆเฉยๆ บังเอิญว่าวันนี้เนี่ยเขาอาจจะมาในซีนแบบนี้เพราะที่ออฟฟิศนี้จริงๆแล้วไม่ค่อยเกี่ยวกับเขาแต่ว่าเขาอุตส่าห์มาแต่มาทำอะไรคะ
ให้กำลังใจทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะพี่ติ๊กหนูกลับก่อนนะคะ
นะครับ อันนี้หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นออฟฟิศที่เราทำงานประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่ก็เลยจะทำให้มีผมเองเนี่ยคิวแน่นๆนะครับเปล่าครับคนอื่นไม่ค่อยว่างฮะ <laughs> มีผมว่างนะฮะ อ๋ออีกคนหนึ่งเขาต้องรีบไปนะครับ
ครับผมมาให้เปลืองแอร์นิดหน่อยแล้วก็กลับแล้วครับ ข้าวก็กินแบบเต็มมื้อสองมื้อแล้วก็นี่บินโบยบิน เอ็กต้าเมนครับเอ็กต้ามีบทพูดนี่เอ็กต้าไม่มี <laughs> บทพูด
นี่ใช่ปะ
ใช่
เรียกว่ามีน้อยแต่มีนะคะ แฟนๆอดใจรอกันก่อนนะคะ รับรองเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาวเข้มข้นทุกตัวละครแน่นอนค่ะ